ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมไทยเช่นเคยนะครับพบกับผม BrightToTech เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแกะกล่องพรีวิวถึงตากับเจ้า iPhone 12 กันบ้างนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการพรีวิวเจ้า iPhone 12 Pro เครื่องของผมไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า iPhone 12 เครื่องนี้ก็คือผมทำการซื้อให้พ่อเปลี่ยนเครื่องนะครับ เนื่องจากพ่อผมเนี่ยก็ใช้ iPhone 6 อยู่นะครับณตอนนี้จนมันได้เวลาแล้วที่มันจะต้องเปลี่ยนนะครับซึ่งพ่อของผมนะครับได้ใช้ iPhone 6 เครื่องนั้นเนี่ยมาประมาณ 7 ปีแล้วถือว่าทนมากๆนะครับเปลี่ยนมาเป็น iPhone 12 สักทีนะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาทำการแกะกล่องพรีวิวเจ้า iPhone 12 เครื่องนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นสีฟ้านะครับแล้วมันเป็นสีที่หลายคนลังเลนะครับระหว่างเครื่องจริงกับภาพ render ที่อยู่ในหน้าเว็บเจ้า iPhone 12 เครื่องนี้ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยพอแกะกล่องนะครับดูตัวเครื่องจริงๆแล้วเนี่ยมันสวยหรือเปล่านะครับแล้วมันแตกต่างกันจากภาพ render นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเลือกยากเหมือนกันเพราะว่าสีดำปีนี้ผมว่าก็ไม่สวยนะครับมีสีฟ้าสีแดงสีมิ้นท์เนี่ยที่มันน่าสนใจแต่สีฟ้ามันดูหม่นๆในรูปถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันพร้อมกันเลยครับว่าสีฟ้าของเจ้า iPhone 12 มันสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาหน้ากล่องนะครับผมถ้าคนซื้อไปเนี่ยก็ดูซีลดีๆนะครับผมก็จะต้องซีลยังไม่แกะนะครับสำหรับเครื่องใหม่เวลาที่คุณซื้อออนไลน์ไปนี่ผมสั่งออนไลน์มานะครับ นี่นะครับเปิดมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวสีฟ้านะครับของ iPhone 12 ในปีนี้นะครับอันนี้คือสีจริงๆนะครับจากเครื่องจริงเลยนะครับก็จากที่ผมเห็นคร่าวๆเนี่ยสีจริงๆแล้วเวลามันโดนแสงหรือมันโดนไฟนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะสว่างกว่าในรูปพอสมควรนะสีมันก็ไม่ได้ทึบหรือว่าไม่ได้ทะมึนเหมือนกับในตัวภาพ render ที่อยู่ในหน้าเว็บของ iPhone นะครับอันนี้แหละคือเป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับกับตาตัวเองว่าเครื่องจริงจริงๆสีฟ้าเนี่ยมันก็สวยเหมือนกันนะไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับใครที่ลังเลแบบไม่ชอบสีดำไม่ชอบสีแดงนะครับแล้วก็ไม่ชอบสีมิ้นท์นะครับสีฟ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาแกะกล่องให้ได้ดูกันนะครับพอเครื่องออกมานะครับในกล่องก็เป็นที่รู้กันนะว่าใน iPhone 12 Series นะครับทุกตัวรวมถึง iPhone รุ่นเก่านะครับที่เป็น New Box Set นะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีเพียงสาย Lightning นะครับ To USB Type C มาให้เส้นเดียวเลยนะครับแล้วก็เป็นพวกคู่มือการใช้งานแล้วก็มีตัวเข็มจิ้มซิมนะครับแล้วก็สติกเกอร์ Apple นะครับที่ลดเหลือแผ่นเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับให้ดูตัวสีตัวเครื่องกันชัดๆนะครับสำหรับตัวสีฟ้าของ iPhone 12 นะครับอันนี้ผมซื้อมาเป็นรุ่น128 กิกนะครับราคา 31,900 บาทแต่ว่าผมก็ช้อปปิ้งออนไลน์กดโค้ดลดนะครับลดไป 3,000 นะครับเหลือ 28,900 กว่าๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสีขอบด้านข้างเครื่องนะครับก็จะเป็นตัวสีฟ้าเข้มๆเลยเรียกง่ายๆว่าเป็นสีเกือบสีกรมเลยก็ว่าได้นะแล้วผมชอบนะมันสวยแล้วผิวนะก็จะเป็นผิวแบบด้านนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุตัวอลูมิเนียมผมชอบขอบของ iPhone 12 นะครับมากกว่าขอบของ iPhone 12 Pro ซิเพราะว่ามันเงาแล้วเป็นรอยนิ้วมือนะอันนี้คือขอบสวยเลยนะครับผมก็ถือว่า iPhone 12 สีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นอีกสีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสวยงามนะครับเป็นสิ่งที่แบบหลายคนถกเถียงกันเยอะนะครับแล้วก็ เป็นประเด็นนะครับว่าจริงๆในรูปเนี่ยสีมันดูไม่สวยเลยแต่แบบเครื่องจริงนี่ผม confirm ให้ในคลิปนี้เลยว่าสีน้ำเงินของ iPhone 12 สวยมากๆครับซึ่งในคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะถือว่าเป็นการมาแกะกล่องให้ได้ดูกันนะครับสำหรับสีน้ำเงินใน iPhone 12 นะอาจจะช้ากว่าช่องอื่นเขาพอสมควรนะแต่ในคลิปนี้ก็ถือว่าให้ดูสีฟ้ากันชัดๆแล้วก็เป็นความคิดเห็นของผมนะว่าผมว่าสีน้ำเงินตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะสวยไม่ใช่เล่นเลยนะครับก็แนะนำนะใครที่ซื้อเครื่องมาให้เช็คดีๆนะในเรื่องของฝุ่นนะว่าในกล้องเนี่ยมีฝุ่นหรือเปล่านะครับรวมไปถึงตัวขอบของเครื่องนะครับว่ามันมีริ้วรอยหรือรอยบิ่นหรือเป็นรอยอะไรหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดสั่งออนไลน์แล้วซื้อเครื่องมาแล้วเนี่ยก็สามารถทำการคืนได้นะครับตามกำหนดระยะเวลานะครับเพราะว่าหลังจากที่คุณกดเปิดเครื่องนะครับปุ่ม power เมื่อไหร่นะคือคุณไม่สามารถทำการคืนเครื่องได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเครื่องยังไม่เปิดใช้งานนะครับเราดูแค่ริ้วรอยรอบๆเครื่องแล้วสามารถที่จะเคลมเครื่องเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวมาลอกตัวหน้าจอให้ได้ดูกันนะครับ ซึ่งสำหรับตัวหน้าตานะครับของเจ้า iPhone 12 และ iPhone 12 Pro เนี่ยก็คือเหมือนกันเป๊ะนะครับอัตราส่วนของ body เครื่องเท่ากันหมดเลยนะครับจะต่างแค่ตัวกล้องนะครับผมที่มีเลนส์ที่น้อยกว่า แล้วก็ไม่มี LiDAR sensor นะครับรวมไปถึงวัสดุของเฟรมเครื่องนะครับที่จากตัวนี้เป็นตัว stainless steel อันนี้จะเป็นตัวอลูมิเนียมอลลอยนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างมันต่างแค่ความพรีเมียมเวลาจับนะแล้วเนี้ยขอบมันดีกว่าด้วยความว่ามันเป็นผิวด้านนะครับแต่เนี้ยเป็นผิวมันผมเลยต้องใส่เคสนะครับผมและสิ่งสำคัญเลยที่ผมว่า iPhone 12 มันโอเคมันตอบโจทย์กว่าสำหรับคนทั่วไปเพราะว่าเรื่องของน้ำหนักนะครับถึงผมจะถอดเคสของเจ้า iPhone 12 Pro ผมออกนะครับเมื่อเทียบน้ำหนักนะครับระหว่าง iPhone 12 Pro นะครับเทียบกับ iPhone 12 ธรรมดาแล้วนะครับ iPhone 12 ธรรมดาเนี่ยเครื่องค่อนข้างที่จะเบากว่ามากๆเลยนะครับเครื่องค่อนข้างที่จะมีความเบาเนื่องจากตัวเฟรมเนี่ยมันเป็นตัววัสดุอลูมิเนียมมันก็จะเบากว่านะไม่เหมือนตัว stainless steel นะครับแต่ตัวฝาหลังมันก็จะเป็นแบบมันเงาครับไม่เหมือนกับตัวรุ่น Pro Series ที่ฝาหลังจะเป็นแบบด้านนั่นเองนะครับซึ่ง iPhone 12เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนมาใช้ iPhone แล้วก็ต้องการแบบว่าใช้งานทั่วไปไม่ได้ advance อะไรมากนะไม่ได้ต้องการใช้ฟังก์ชันที่แบบสำหรับมือโปรเนี่ยตัว iPhone 12 เนี่ยเพียงพอนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมสั่งมาเป็นตัว 128 กิกนะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับถ้าเป็น 64 กิกอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเป็นโมเดลที่ผมแนะนำนะครับส่วนสีก็เลือกกันได้ตามใจชอบเลยนะครับซึ่งโดยรวมหลังจากที่เนี่ย first impression ที่ได้ลองจับเครื่องเนี่ยผมก็รู้สึกได้เลยว่าเจ้า iPhone 12 ครับมีน้ำหนักที่เบากำลังดีถือแล้วไม่หนักมือนะครับแล้วก็ขนาดหน้าจอก็ถือว่าใหญ่กำลังดีนะครับก็ยังคงที่สามารถ control ได้อยู่นะครับไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเหมือนตัว iPhone 12 Pro Max นะครับและน้ำหนักเครื่องที่เบากว่าเนี่ยมาทำให้คุณใส่เคสใน iPhone 12 เนี่ยไงตัวเครื่องเนี่ยก็จะเบากว่า iPhone 12 Pro อย่างแน่นอนนะครับส่วนเลนส์ tele นะครับบางคนก็คงไม่ได้ใช้นะไม่ได้จำเป็นสำหรับบางคนนะเพราะว่ามัน tele แค่ 2x แต่สำหรับบางคนที่เป็นช่างภาพมันก็ยังคงจำเป็นนะสำหรับเลนส์ซูมนะครับรวมไปถึง LiDAR sensor นะครับที่ได้ใช้ประโยชน์ค่อนข้างน้อยนะครับก็คือเข้ามาช่วยในเรื่องของการโฟกัสการทำเบลอให้มันเนียนมากขึ้นสำหรับตัว LiDAR sensor นะครับและทำงานเฉพาะเลนส์ tele นะครับตัวเลนส์หลักเวลาใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ LiDAR sensor นะ LiDAR sensor จะเอาไว้ใช้กับ AR เป็นหลักนะครับหรือว่าการพวกแอปพลิเคชันในการวัดให้แม่นยำนั่นเองนะถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ฟังก์ชันตรงนี้เนี่ย iPhone 12 ธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะครับกับราคาตัวนี้ 128 กิกเป็นโมเดลที่แนะนำนะครับ 11,900 บาทนะครับแล้วก็บวกกับโปรโมชั่นลดหลั่นตามกันไปแล้วแต่ร้านที่คุณซื้อนี่ผมได้มา 28,900 ถือว่าคุ้มมาก อันนี้คือผมสั่งจากบน Shopee นั่นเองนะครับแล้วก็ได้โค้ดลดนะครับในวัน 12 12 ก็เลย ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะก็เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้พ่อไปใช้อีกยาวๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีที่ครอบครัวของผมนะครับได้ทำการเปลี่ยนไป iPhone เยอะมากนะครับเพราะว่าก็เครื่องเก่าว่าใช้กันมาสักพักแล้วนะจาก iPhone 6 มา iPhone 12 นี่ก็คือความต่างเยอะพอสมควรก็ถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแล้ว แต่สำหรับคนที่ใช้ iPhone 11 อยู่ผมบอกเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดมา iPhone 12 นะครับก็สำหรับการแกะกล่องพรีวิวเจ้า iPhone 12 นะครับสีฟ้าในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นนะเพื่อนๆชอบ iPhone 12 สีไหนเนี่ยคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อทำการติดตามนะครับเอาให้ถึง10,000 sub เร็วๆนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในปีหน้านั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีรีวิวเคสสำหรับ iPhone 12 อีกนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ